สนับสนุนโดย ไพรเวท คาร์เร้นท์ รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา Lexus LFA ถือกำเนิดขึ้นในปี 2010 โดยผลิตขึ้นมาเพียง 500 คันในโลกเท่านั้น มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 4.8 ลิตร V10 และขอให้ทางยามาฮ่าทำการปรับแต่งเสียงเครื่องยนต์เป็นพิเศษ และเป็นที่ชื่นชอบของนักสะสมมากมาย และต่อมาในเดือนธันวาคมปี 2021 ที่ผ่านมา ทาง Toyota Group ได้ทำการเปิดตัวรถยนต์แนวคิดของ Toyota และ Lexus รุ่นใหม่เป็นครั้งแรก ซึ่งรวมถึงรถยนต์แนวคิด Electrified Sport ที่คาดว่าจะเป็นผู้สืบทอดต่อจาก LFA Classic Supercar ด้วย และล่าสุดสื่อญี่ปุ่นอย่าง Spider 7 ได้เปิดเผยข้อมูล Lexus LFA รุ่นใหม่ โดยระบุว่า Lexus ใหม่จะไม่ทิ้งเครื่องยนต์สันดาปในแบบเดิม ซึ่งขุมพลังของเครื่องยนต์ Lexus LFA รุ่นใหม่ ตามรายงานของสื่อญี่ปุ่น เพื่อให้ผ่านกฎระเบียบการปล่อยมลพิษที่เข้มงวด Lexus LFA รุ่นใหม่จะละทิ้งเครื่องยนต์ V10 และแทนที่ด้วยเครื่องยนต์ V8 Twin Turbo ขนาด 4.4 ลิตร ทำงานควบคู่ไปกับมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้ประสิทธิภาพสูง พร้อมระบบน้ำมันและระบบไฮบริดให้เลือกอีกด้วย และคาดว่าแรงม้าสูงสุดจะสูงถึง 1,000 แรงม้าเลยทีเดียว และสามารถทำอัตราการเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้เวลาเพียง 2.3 วินาทีเท่านั้น และนอกจากสมรรถนะไดนามิกอันทรงพลังอย่างยิ่งแล้ว ทาง Lexus LFA รุ่นใหม่ยังสามารถเดินทางได้ 30 กิโลเมตร ด้วยพลังงานไฟฟ้าล้วนอีกด้วย และทาง Lexus ระบุว่ากำลังจะวางแผนที่จะผลิตรถยนต์ EV อย่างเต็มรูปแบบภายในปี 2030 และจะทำการเปลี่ยนแปลงทั่วโลกเพื่อให้เข้าสู่แบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าภายในปี 2035 และระบุว่าจะไม่ขายรถยนต์ที่ใช้พลังงานเชื้อเพลิงอีกต่อไป ซึ่งนั่นหมายความว่า LFA รุ่นใหม่ น่าจะเป็นรถรุ่นสุดท้ายในรถซุปเปอร์คาร์ของ Lexus ที่จะใช้เครื่องยนต์สันดาปด้วย ส่วนการวางจำหน่าย Lexus LFA รุ่นใหม่ คาดว่าจะเปิดตัวเร็วที่สุดภายในปี 2025 หรืออีก 3 ปีข้างหน้า ซึ่งเราคงต้องรอติดตามกันต่อไปครับ และหากมีข้อมูลเพิ่มเติม ทางทีมงาน Auto Car News จะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบโดยเร็วที่สุดครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใคร กับ Auto Car News ขอบคุณครับ